สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เน็ตผมมา <laughs> ใช่ พอเน็ตไม่ดีใช่ไหมฮะทำให้ผมแบบขี้เกียจเล่นและไม่อยากทำอะไรกับคอมเลย ผมดอง quest ไว้วันสุดท้าย นึกอีกทีนึกออกอีกทีคือตอนตีสองครึ่งเหลืออีกครึ่งชั่วโมงให้ทำ คือแบบ โอ้โห ไม่ทัน <laughs> ใช่ไม่ทัน หลอกแล้วไม่ทัน ไม่มีทางทันหรอก เพราะเขาก็ทำเป็นวันๆเนาะปลาดาบโง่ๆสักอันหนึ่งก็ไม่ได้ เถยประเด็นหลักๆของวันนี้นะครับก็คือตู้ใหม่นะที่เขาได้ประกาศแล้วผมก็จะมารีวิวสั้นๆ หรือคร่าวๆให้รับฟังกันนะฮะว่ามันน่าสุ่มหรือเปล่าสำหรับอย่างแรกเลยก็คือตู้ตัวละครแน่นอนว่าผมก็ได้ทำการพูดถึงตัวละคร Childe ไปแล้วนะครับแล้วก็หูเถาด้วยถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะครับแต่สำหรับตัวสีดาวที่ห้อยมาด้วยนะครับก็จะมียันเฟยนะครับมีหนิงก้วงและมีชงหยุนสำหรับตัวแรกเลยเหยินเฟยก็เป็นตัว ดี พี เอส นะครับเอามาเป็น sup ไม่ work ย้ำว่าไม่ work ก็เล่นเป็น ดี พี เอส ดีกว่านะครับและผมก็แนะนำปลดกลุ่มดาวที่หนึ่งด้วยนะครับหรือไม่ก็สองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไอ้ที่มันช่วยลด stamina คือมันช่วยได้เยอะมากๆนะครับไอ้ตรงนั้นนะเพราะว่ายันเฟยเป็นตัวที่กิน stamina เยอะมากๆการชาร์จโจมตีของน้องเองก็เป็นการชาร์จที่ค่อนข้างที่จะเป็น stationary หรือก็คืออยู่ค่อนข้างนิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำจริงๆก็แนะนำสำหรับคนที่มีตัวโล่ก็จะดีมากๆ หรือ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 จะรอตัวที่อาจจะเสกโล่ได้ที่เป็นธาตุไฟก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวอะไรแต่แต่ นั่นแหละนั่นแหละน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 ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ The Hunt Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold หรือเพื่อนๆจะลองดูโปรโมชั่นสุดคุ้มของทางร้านอีกก็ได้เหมือนกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของหนิงกวงนะครับ ซึ่งก็ออกแนวคล้ายๆกับหยันเฟยเลยนะครับ เป็นตัวเชิง ดี พี เอส เหมือนกัน เอามา sup ได้ไหมก็พอได้ แต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดี เพราะหนิงกวงเองเป็นธาตุดินนะครับ เอามาผสมธาตุค่อนข้างลำบาก เอามาผสมแล้วก็ได้เป็นโล่เท่านั้นเลย และตัวสุดท้ายก็คือโชคยุนนะครับ ซึ่งจะเล่นเป็น ดี พี เอส หรือ Support ก็ได้แต่ไม่สุดสักทางนะ ย้ำว่าไม่สุดไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เพราะน้องเป็นธาตุน้ำแข็งและสามารถแปะน้ำแข็งได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากๆ และทำลายโล่ของพวก Abyss Lecture ได้ดีมากๆ ไอโล่ไฟฟ้ากับโล่น้ำก็ถ้าเกิดอยากได้ Childe จริงๆก็สุ่มเลยครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้สนใจ Childe อะไรอย่างนั้นก็แนะนำให้ข้ามดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไม่ใช่ตู้ที่มีตัวสี่ดาว support เยอะๆ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะ ดี พี เอส ในทีมเราก็จำเป็นแค่ตัวเดียวที่เหลือก็ support ถัดมาครับก็จะเป็นทางด้านของตู้อาวุธนั่นเอง ซึ่งเป็นตู้อาวุธใหม่นะครับ บวกกับ Memory of Dust เป็นของเก่านะครับ ก็เอามารีใหม่ และสำหรับอาวุธสี่ดาวก็จะเป็นพวก Rust Favonius แล้วก็ ของเก่าๆอีกมากมายบวกของใหม่หนึ่งชิ้น ซึ่งจะเป็นทางด้านของอาคุโออุมารุเหรอมาอ่านว่าอย่างนี้เหรอเนี่ยขนาดนี้ขนาดผมเป็นคนญี่ปุ่นนะผมโง่มากเลยภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นดาบใหญ่นะครับที่มีพลังโจมตี ห้าร้อยสิบ หน่วยนะครับและมี stat รองเป็นพลังโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะโอเคในระดับหนึ่งเลย และสำหรับการขัดเกลานะครับก็คือทุกหนึ่งหน่วยของผลรวมพลังงานธาตุสูงสุดของตัวละครทั้งหมดในทีมนะครับจะเอามาคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเป็นโบนัส damage สำหรับท่าไม้ตายนะครับหรือก็คือ Elemental Burst นั่นเอง ซึ่งจะไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตีกลมๆถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมเราใช้พลังงานธาตุ หกสิบ ทุกตัวนะครับหรือก็คือกลางๆนี่แหละตีไปเลย สี่ ตัวก็ ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตีกลมๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันบวกลบนิดหน่อยก็โอเคแต่ไม่ได้เยอะมากนะก็ถือว่าเป็นดาบที่น่าสนใจแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะให้ตัวไหนดีนะฮะเอาไว้สำหรับตัวที่เป็นสาย Burst Ulti เนาะแต่ว่าถามว่าเอามาเล่นแบบปกติได้ไหมก็ได้นะ เพราะว่ามี stat รองเป็นพลังโจมตี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอาจจะ build crit rate กับ crit damage ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของธนู ห้า ดาวอันใหม่ Polar Star ซึ่งมีพลังโจมตีอยู่ที่ หกร้อยแปด หน่วยนะครับ และอัตรา crit อยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าดูน่าสนใจไหมน่าสนใจมากครับ น่าสนใจมาก จากพลังโจมตีและอัตราคริที่ได้มานะ เพราะอัตราคริตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Skyward Harp นะครับ ก็คือ คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเพราะเนื่องจากการขัดเกลาที่ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะครับ มี base อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วย เยอะกว่าตัว Polar Star เกือบเกือบเจ็ดสิบ หน่วยเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ทางด้านของ Crit Rate เองนะครับ Skyward Harp มีอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างที่ Polar Star มีอยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงการขัดเกลานะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ skill ธาตุและท่าไม้ตายจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้นแบบตลอดเวลา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ base นะ ณ ขัดเกลาหนึ่ง และจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีให้อีก สิบถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราเก็บ stack ได้กี่ stack stack หนึ่งก็ สิบเปอร์เซ็นต์ stack ที่สอง ยี่สิบ stack สาม สามสิบ และ stack ที่สี่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง stack พวกนี้จะเกิดขึ้นได้จากการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี skill ธาตุหรือท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งแต่ละ stack นี้นะครับ หรือแต่ละวิธีพวกนี้นะครับ ก็จะนับแยกกันหมดเลยนะ และแต่ละ stack ก็จะอยู่ได้นานถึง สิบสอง วิด้วยกันนะครับ สมมุติว่าเราให้กับ Childe นะครับ เรากดท่า E หรือ Elemental Skill นะครับ เราก็จะได้ stack หนึ่ง แล้วกดตีปกติก็ได้อีกหนึ่ง stack กดชาร์จโจมตีก็ได้อีกหนึ่ง stack ก็เป็นสาม stack แบบติดติดกันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเริ่มมาปุ๊บแล้วกดท่าไม้ตายเลยเหมือนกัน เราก็จะได้เป็นสี่ stack ทันที สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า stack อยู่ได้นานเพียง สิบสอง วิเท่านั้นนะครับ มันก็เลยจะทำให้ Childe นั้นออกแนวบังคับให้เปลี่ยนตัวหลังจาก สิบสอง วิ หรือเทพ สิบสอง วิ ulti เรายังมาไม่ทัน เนื่องจากว่ามันก็จะติด cooldown ด้วย หรืออาจจะมีอนุธาตุที่ไม่เพียงพอนะฮะ นอกจากว่าเราจะไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็อยากจะใช้ต่อเนื่อง เราก็สามารถใช้ได้นะ เพราะเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครที่มี Skyward Harp อยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้แนะนำให้สุ่มเท่าไหร่ เพราะมันก็ใช้ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต่างมากมายสักเท่าไหร่นะครับ กับการใช้งานจริงๆนะ ย้ำว่าไม่ต่างมากมายสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเรามี artifact ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่น Childe จริงๆ แต่ว่าไม่อยากสุ่มตู้อาวุธมากมายเท่าไหร่ Rust ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ผิดนะครับ โอเคอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้